ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็เชิญชวนผู้ชมเติมเต็มความรู้เกี่ยวกับการประกอบวิสาหกิจเพื่อสังคมการประกอบธุรกิจที่แบ่งปันกับทางสังคมไปพร้อมๆกับการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับทางคุณภากร ปิตถวัชชัยกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกล่าวครับว่าตลาดหลักทรัพย์มุ่งมั่นดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ To make the capital market work for everyone มุ่งพัฒนาตลาดทุนเพื่อสร้างประโยชน์เพื่อทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนการเติบโตอย่างสมดุลทั้งเศรษฐกิจสังคมและประเทศนะครับส่วนหนึ่งของบทบาทในการสร้างผู้ประกอบการเพื่อสังคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือการต่อยอดองค์ความรู้ทักษะการเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคมต่อเนื่องไปยังกลุ่มเป้าหมายนะครับประกอบด้วยนิสิตนักศึกษาที่สนใจประกอบธุรกิจเพื่อสังคมวิสาหกิจชุมชนมูลนิธิและผู้ประกอบการเพื่อสังคมนะครับผ่าน SET เอส อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Online Offering Season ทู นะครับโดยเนื้อหาเนี่ยจะเข้าถึงความเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคมแบบเจาะลึกนะครับก็มุ่งเน้นให้คนเรียนเนี่ยเข้าใจลงมือทำได้ทันทีนะครับเช่นเจาะลึกพรบวิสาหกิจเพื่อสังคมประโยชน์ทางภาษีสำหรับ เอส อี การจดทะเบียนนิติบุคคลนะครับการเขียนแผนธุรกิจด้วยวิธีการคิดการทำธุรกิจควบคู่กับการดูแลสังคมแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการเพื่อสังคมตัวจริงที่เขามีการดำเนินธุรกิจอยู่ในช่วงขั้นของ growth stage นะครับแล้วก็สามารถสร้างผลลัพธ์ทางสังคมได้อย่างยั่งยืนก็เป็นต้นแบบให้กับคนที่สนใจรวมถึงเป็นการเปิดเผยแนวคิดในการสร้างนวัตกรรมทางสังคมเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้แก่สังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ ทีนี้รายการ SET เอส อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Online Offering เผยแพร่ซีซั่นหนึ่งนะครับ เป็นครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะก็ผลตอบรับดีเลยครับโดยเฉพาะเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินธุรกิจนะครับอย่างเช่นการทำความเข้าใจงบการเงินเบื้องต้น
ค่ะ
value proposition นะครับรวมไปถึงเรื่องของธุรกิจเพื่อสังคมที่สร้างแนวคิดแล้วก็จุดประกายการเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคมนะครับ ท่านที่สนใจสามารถรับชมรายการ SET เอส อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง Online Offering Season ทู ได้ในวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เวลา สองทุ่มนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมวันนี้วันแรกไปจนถึง สิบสอง มีนาคมเลยนะครับนำเสนอตอนแรกวันศุกร์ก็คือวันนี้นะฮะ ยี่สิบเอ็ด มกราคมช่วง สองทุ่มนะครับติดตามในหัวข้อเจาะลึกพรบวิสาหกิจเพื่อสังคมโดยคุณณภาเศรษฐกรผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับรับชมได้ผ่าน Facebook Set Social Impact นะครับหรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ตโซเชียลอิมแพค ดอท คอม นะครับ
ค่ะ